วันนี้เราจะมาดูโจทย์นะคะ ที่เป็นเรื่องเงื่อนไขทางภาษานะคะ ถ้าหากว่าเราใช้ทักษะต่างๆของเรานะคะ มาทำโจทย์แบบนี้ บวกกับการเตรียมตัวเนาะก็ทำได้แน่นอนค่ะมาดู วันนี้นำมาให้1ข้อนะคะ เป็น1ข้อที่ยาวเหลือเกินนะคะ มา โจทย์เงื่อนไขทางภาษานะคะ เป็นโจทย์ที่จะต้องยึดหลักตามนี้ ถ้าหากว่า2ข้อเป็นจริงนะคะ ให้ผลอันหนึ่ง ถ้าหากว่า2ข้อเป็นเท็จนะคะ ก็ผลอัน2เนาะ ถ้าหากว่า2ข้อเนี่ยสรุปไม่ได้แน่ชัด ให้ผล3 แล้วก็ถ้า2อันเนี่ยต่างกันเนาะ จริงเท็จเท็จจริง จริงสรุปไม่ได้แน่ชัด อันนี้ตอบ4นะคะ ทีนี้โจทย์ข้อนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวค่ะ เงื่อนไขเรามาดูเงื่อนไขกันก่อนนะคะ ในการสำรวจจำนวนนักท่องเที่ยวครั้งหนึ่ง เพื่อวางแผนพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในประเทศ ซึ่งในแบบสอบถามมีสถานที่ท่องเที่ยวให้เลือกอยู่ 7 แห่ง และมีนักท่องเที่ยวที่ตอบแบบสอบถามจำนวน 300 คนนะคะ โดยแยกตามรายละเอียดดังนี้ อันนี้สำคัญแหละนะคะ นักท่องเที่ยวที่ชอบภูเก็ตมีมากกว่านักท่องเที่ยวที่ชอบหัวหินอยู่ 36 คน นักท่องเที่ยวที่ชอบภูเก็ตมีมากกว่านักท่องเที่ยวที่ชอบภูกระดึงอยู่ 36 คนสองอันนี้เท่ากันแหละนะคะ นักท่องเที่ยวที่ชอบหัวหินมีมากกว่านักท่องเที่ยวที่ชอบพัทยาอยู่ 24 คน เขาไม่ได้บอกเนาะว่า 300 คนเนี่ยใครชอบอะไรเท่าไหร่ แต่แค่บอกว่าอะไรมันมากกว่าอะไรนะคะต่อไปนักท่องเที่ยวที่ชอบชะอำมีมากกว่านักท่องเที่ยวที่ชอบเกาะสมุยอยู่ 40 คน แล้วก็นักท่องเที่ยวที่ชอบบางแสนมีมากกว่านักท่องเที่ยวที่ชอบเกาะสมุยอยู่ 96 คนนะคะ เดี๋ยวเรามาเอาเงื่อนไขนะคะ มาเขียนเป็นแผนผังกันก่อนดีกว่าทุกคน เพราะว่าถ้าคิดในใจ อาจจะแบบตายได้นะคะ อาจจะแบบงงได้ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเราจะเขียนอย่างไรนะคะ ข้อ1ก่อนนะคะ นักท่องเที่ยวที่ชอบภูเก็ตมีมากกว่านักท่องเที่ยวที่ชอบหัวหินอยู่ 36 คนนะคะ ขอเขียนภูเก็ตไว้ด้านบนเลย ชึบ ภูเก็ต หัวหิน ตรงนี้ ขอทำเข้มๆหน่อย ภูเก็ตกับหัวหินนะคะ ส่วนต่างตรงนี้คือ 36 คนนะคะ ต่อไปมีนักท่องเที่ยวที่ชอบภูเก็ตมากกว่านักท่องเที่ยวที่ชอบภูกระดึงอยู่ 36 คน ไอ้เท่าอันเมื่อกี้เลยเนาะ เพราะฉะนั้น แล้วก็มีส่วนสัมพันธ์กับภูเก็ตด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนภูกระดึงไว้ข้างๆหัวหินนะคะ เท่ากันเลย ภูกระดึง นักท่องเที่ยวที่ชอบหัวหิน มีมากกว่านักท่องเที่ยวที่ชอบพัทยาอยู่ 24 คน หัวหินมากกว่า เขียนพัทยาด้านล่างค่ะ พัทยา 24 คนนะคะ เราอะสังเกตแบบนี้ได้นะคะว่า2ข้อด้านล่างอะมันเชื่อมกับ3ข้อด้านบนไหมเนาะ ดูด้านล่างนะคะ มีชะอำ มีบางแสน มีสมุย แล้วก็สมุย แสดงว่าอะไร แสดงว่าคนละกล่องกันแล้วค่ะ ไม่เกี่ยวข้องกันเนาะ เราแยกออกมาเลยจะได้ไม่งงนะคะ ชะอำมากกว่าเกาะสมุยเขียนชะอำ มากกว่าสมุย เขียนสมุยด้านล่างชะอำเนาะ ส่วนต่างคือ 40 คนนะคะ โอเค ใส่กล่องให้เขาก่อน อ่ะทีนี้สุดท้ายค่ะ นักท่องเที่ยวที่ชอบบางแสนมีมากกว่าสมุยอยู่ 96 คนนะคะ บางแสนมากกว่าสมุย เพราะฉะนั้นมันจะตรงนี้เลยเนาะ 96 คนนะคะ เพราะฉะนั้นกล่องเนี้ยบางแสนจะมากสุด ทีนี้เราทำยังไง ถ้าหากว่าเราเข้าไปที่คำถามแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะเอาตรงนี้ยกไปเลยแล้วกันนะคะ จะได้ไม่ต้องเขียนอีกรอบ อ่ะโอเคค่ะ ทีนี้พอมาเข้าคำถามแล้วเนี่ย ของจริงแล้วนะ มาดูคำถามว่าข้อสรุปแต่ละข้อสรุปที่เขาสรุปมาให้อ่ะ มันเป็นจริงเป็นเท็จหรือว่าสรุปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะใช้สัญลักษณ์แบบนี้แล้วกันเนาะ ถ้าหากว่าเป็นจริงจะขีดถูก ถ้าเป็นเท็จจะขีดผิด ถ้าสรุปไม่ได้จะเขียนวงกลมแล้วกันนะคะอ่ะมาดูข้อ 1 กันก่อน ข้อสรุปที่ 1 ค่ะ นักท่องเที่ยวที่ชอบหัวหินมีมากกว่านักท่องเที่ยวที่ชอบภูกระดึง หัวหินมากกว่าภูกระดึงไหม เราเขียนข้างกันเนาะ เราก็สรุปได้ว่าเท่ากันนะคะ อันนี้ไม่จริงนะคะกากบาทไปเลยอ่ะมาดูข้อสรุปที่ 2 ค่ะ นักท่องเที่ยวที่ชอบพัทยามีมากกว่านักท่องเที่ยวที่ชอบภูเก็ต พัทยามากกว่าภูเก็ต แล้วยังไงล่ะจ๊ะ พัทยาอยู่ด้านล่างตรงนี้นะจ๊ะ ไม่จริงจ้ะ โอเค เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราฝน2ได้เลยเนาะโอเคค่ะ ต่อไป ข้อ 2 ค่ะ ข้อสรุปที่ 1 เขาบอกว่านักท่องเที่ยวที่ชอบเกาะสมุยมีมากกว่านักท่องเที่ยวที่ชอบพัทยา จะรู้ได้ยังไงล่ะคะ มันอยู่คนละกล่องนะคะ ไม่รู้นะคะ อันนี้ขอกลมๆไว้ก่อนเนาะ อันนี้เราสรุปไม่ได้นะคะ เพราะมันคนละกล่อง เขาไม่ได้บอกข้อมูลตรงนี้มาให้เรานะคะ ต่อไปค่ะ นักท่องเที่ยวที่ชอบชะอำมีมากกว่านักท่องเที่ยวที่ชอบภูเก็ต โห คนละวงเลยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ แสดงว่าอันนี้เราต้องฝนเลข 3 นะคะ ข้อ 3 นะคะ ข้อสรุปที่ 1 นักท่องเที่ยวที่ชอบหัวหินมีน้อยกว่า 20 คน หัวหินน้อยกว่า 20 คนเหรอ มันก็จะไม่น้อยกว่า 24 นะคะ ข้อนี้ไม่เป็นจริงค่ะอ่ะ ข้อต่อไปข้อสรุปที่ 2นักท่องเที่ยวที่ชอบบางแสนมีมากกว่าที่ชอบชะอำอยู่ 56 คน จริงไหม จริงไหม ตรงนี้จริงไหม เราก็ใช้ไอ้วงใหญ่เนี่ยมาลบคนตรงนี้เนาะ 96 ลบ 40 เชื่อว่าทุกคนแม่นเลขกันอยู่แหละนะคะ ก็มาใส่ตรงนี้เลยเป็น 56 นะคะ ถูกต้องอ่ะเพราะฉะนั้นข้อ 3 เนี่ยมันต่างกันเนาะ ข้อสรุปที่ 1 กับข้อสรุปที่2เนี่ยต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจะตอบ 4 นะคะ โอเค ต่อไปข้อ 4 แล้วนะคะ ข้อสรุปที่ 1 นักท่องเที่ยวที่ชอบภูเก็ตมีมากกว่านักท่องเที่ยวที่ชอบพัทยาอยู่ 60 คน ก็เอาตรงนี้มาบวกกันใช่ไหม 36 ช่องนี้บวก 24 เป็น 60 ค่ะ ถูกต้องค่ะค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสรุปที่ 2 ค่ะ ระหว่างชะอำเกาะสมุยกับบางแสนนักท่องเที่ยวชอบบางแสนมากที่สุด บางแสนชะอำสมุยอาจถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบ 1 ได้เลยค่ะ ข้อ 5 นะคะ ข้อสรุปที่ 1 เขาบอกว่า ระหว่างภูเก็ตหัวหินภูกระดึงกับพัทยานักท่องเที่ยวชอบพัทยาน้อยที่สุดอ่ะเป็นจริงนะคะ พัทยาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ถูกต้อง สุดท้ายค่ะ ข้อสรุปที่ 2 นักท่องเที่ยวที่ชอบภูกระดึงมีมากกว่าพัทยาอยู่ 24 คน ถูกต้องค่ะ ตรงนี้เนาะ เพราะว่าหัวหินกับภูกระดึงอยู่ใกล้กันติดกันนะคะ ก็คือเป็นจริง โอเค ข้อนี้ฝน 1 ได้เลยค่ะ เนี่ยแค่นี้ก็ได้คำตอบแล้วทุกคน ก็จริงๆ ข้อสอบที่เป็นเงื่อนไขทางภาษาค่ะ หลายๆ ข้อเราก็ใช้ที่เป็นตารางเนาะ แต่ถ้ามันเขียนตารางไม่ได้จริงๆ อันนี้ลองเขียนตารางแล้วเหมือนกันนะ มันไม่ได้จริงๆนะคะ ก็ต้องทำเป็นกรอบให้เขาเนาะ แล้วก็ดูว่าใครเนี่ยมีคนชอบมากกว่าใครค่ะ ก็จะไม่เสียคะแนนเลยสักคะแนนเดียวค่ะ